สวัสดีจ้า แม่ไก่แม่ไก่เฮ็ด ปิดใส่ละดอก แม่ไก่เฮ็ดแยม tittebær tittebær อาอาจสิออกเสียงบ่ถึง <laughs> ผสมกับบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะ ผสมกับบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็ประมาณ อ่า tittebær นี่ประมาณสามลิตรนี่แหละจ้ะ ลิตรตวงนี่เนาะ แม่ไก่ ต้มเลยบ่ยังมาขนาดบ่ทันได้เติมน้ำเลยเนี่ยจ้ะ เฮ็ดแยม ไว้ทำกินกับอาหารเย็นนะคะ สามลิตรแม่ไก่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล สองร้อยมิลลิกรัมติเหรอนี่ไหม นี่เนาะ พอมันเดือดแล้วเริ่มอันนี้แล้วเนาะจ้ะเริ่มมีน้ำออกมาแล้ว แม่ไก่ก็ น้ำตาลเทใส่เลย ประมาณนี้ละจ้ะ อันนี้เพื่อสิออกเปรี้ยว แม่ไก่บ่มัก หวานหลาย สามลิตร สามลิตรกว่าๆพุ่นละมั้ง นะจ๊ะ สามลิตรกว่าๆ เคี่ยวเพิ่นจักประมาณสามสิบนาทีนะคะ แม่ไก่ก็จะใส่ผงแยมผงแยมตัวนี้นะคะ ซิตเตอร์เทยนี่แหละนะจ๊ะเนาะผงแยมตัวนี้เนาะ อ่าใส่เกลือ ประมาณ ใส่เกลือเข้าไปน้ำประมาณครึ่งช้อนชานี่แหละจ้ะ ครึ่งช้อนชา เกลือตัดไปน้ำเนาะจ้ะเนาะโอ้ยผุนเพิ่นเดือด ตอนนี้ใส่ไฟแห้งเนาะค่ะ ขนาดบ่ได้เติมน้ำเด้นี่แม่ไก่บ่ได้เติมน้ำเลยนะคะ เสียงดังจักหน่อย สีสันสวยหลาย แม่ไก่อั่นบ่เลือกบลูเบอร์รี่ออกเนาะจ้ะ ต้มใส่กันเลย ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นแคนเบอรี่นะคะเนาะทางนี้เอิ้น tittebær น้ำแคนเบอรี่นะคะ สีแดงเต็มอยู่ แม่ไก่มันหลายขันเขาป่า หายใจโล่งหลาย <laughs> เขาเคี่ยวไปประมาณสามสิบนาทีนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเขาค่อยมาเบิ่งกันต่อนะคะ เออแม่ไก่ลืมเอาให้เบิ่ง ลืมเอาให้เบิ่งตอนแม่ไก่ต้มต้มขวดบรรจุเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ไฟแห้งอยู่ แล้วก็คนไป เปิดแนวดูดอากาศ ชื่นเนาะค่ะ เสียงดังจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือแม่ไก่ต้มแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ ใส่ละ <laughs> เนี่ยจ้ะ ต้มขวดต้มฝา แล้ววันนี้เอามาบรรจุตอนห่อนๆเลยเนาะจ้ะเนาะ บรรจุตอนห่อนๆเลย นะคะ เผื่อเด้อมันสะเทือน บรรจุตอนห่อนๆเลย หมอไม่ใกล้กันเดือด ดีจัง น้ำเพิ่นออกมาดีหลายเนาะจ้ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ สามสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ ขนาดไม่ได้เติมน้ำ เดือดปุดๆบัดนี้ เดี๋ยวแม่ไก่สิเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่ลด ลดไฟลง เพื่อเฮาสิใส่ผงแยม บางคนก็ผสมน้ำก่อนเนาะค่ะ ผง ผง อ่า ผงเยลลี่นี่เนาะค่ะ แม่ไก่บ่ผสม ไก่เทลงเลยนะคะ แล้วเพิ่นก็สิเหนียวเหนียวบัดนี้ หนึ่งซองนะคะ ต่อ แคนเบอรี่ สามลิตร น้ำตาลสองร้อย แม่ก็กสิผสมเกลือเดี๋ยวเอาเกลือให้เบิ่ง ผสมลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะเคี่ยวเพิ่น นี่ละเกลือแม่ไก่ก็สิประมาณนี้นะคะ ชิมเบิ่งก็ได้จ้า คันผู้ใดมักหวานอีกก็ใส่ตามใจชอบเลยนะจ๊ะเนาะ สิออกเปรี้ยวนะคะ สำหรับแคนเบอรี่ ชึบ ตอนนั้นแล้ว เฮากะ คว่ำฝาปิดไว้ ตอนยามมื้อเช้าเฮากะ จะค่อยมาอันนั้นขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่เช็ดปากอีหยังสะอาดเรียบร้อยเบิดแล้ว ฝาเพิ่นปิดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยว เช็ดก่อน อุ้ย ฮ้อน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  ร้อนจะร้อน อันนี้ดำย้อนบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะ เวลานั้นเราก็คว่ำฝาอย่างนี้เลยเนาะ สิเหลืออยู่ประมาณหนึ่งเซนนี่แหละ MaeGai บ่ใส่หล่นคักเด้ นะคะ ความแบบนี้ นะคะ แล้วเพิ่นก็สิเซ็ตตัว เห็นบ่จ้า MaeGai เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งเส้น นี่ก้นขวดมาหั่น ตอนนั้น ตอนเราบรรจุใส่ขวดก็เฮ็ดตอนร้อนๆทุกอย่างร้อนๆกวนเสร็จแล้วเอาใส่ขวดละขวดที่เราต้มนะคะ ขวดที่เราใส่แล้วขวดแยมเก่าเนาะจ้ะ MaeGai สิต้มเลยเด้ ย้ายไปย้ายมาเนาะ MaeGai ปิดอันนั้นนะเนี่ยค่ะต้มแบบนี้เลย ต้มขวดขาเสื้อเลยนะจ๊ะ เวลาบรรจุอีโตแยมที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วนี่ ทุกอย่างร้อนๆเลยล่ะค่ะ เก็บไว้โดนเป็นปีพู้นล่ะบัดนี้ เพราะว่าเราเฮ็ดสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในกล้องในช่องแม่ไก่สบายใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อถ้าสงสัยอิหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะค่ะว่าเป็นจังไดอัตราส่วน ความหวานตามใจชอบนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ